สวัสดีครับ สบายดี Hello everyone มาพบกับผมอีกแล้วช่องจอห์นนี่บายเกิน วันนี้ว่างๆ จะพาปีใหม่มาตกปลา แต่ว่าก็ไม่ได้มีเบ็ดอะไรหรูหราหรอก เดี๋ยวจะทำซื้อเบ็ดมาละ
แข่งกันสิใครจะได้
มีเชือก มีเบ็ด
ของปีใหม่เบอร์สิบสองนะคะ
ของปีใหม่เบอร์สิบสอง
ของพี่เบอร์อะไร
ของพี่เบอร์สิบสี่
โอเค
ก็ไม่มีอะไรทำครับว่างๆพาปีใหม่มา ตรงหนองน้ำหนองน้ำน้อยๆในหมู่บ้านนี่แหละ แต่ว่าตรง
ทุกซิมีปลาเนาะ
ในนี้มีปลานิลแต่ว่าเราจะตกมันได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปขุดไส้เดือนสัก
ทำเบ็ดก่อนเนาะปีใหม่ว่าอันดับแรกทำเบ็ด
จะไปทำเบ็ด เดี๋ยวไปนั่งทำเบ็ดในบ้าน แล้วก็ไปขุดไส้เดือนสองสามตัว
โอเคปะ
แล้วก็ลุยปลานิลทอดเย็นนี้ <laughs> ทำเบ็ดฉมังเหรอ
ฮะ
ทำเบ็ดฉมัง
สบายดี แบบไหนเหรอ
แจ็คบอกว่าเบ็ดพี่ตัวใหญ่เกิน
ของปีใหม่ก็ใหญ่เหมือนกัน
ไม่ใหญ่หรอกอันนั้นน่ะ เนี่ยแจ็ค แจ็ค อันนี้โอเคปะ
Yeah ได้อยู่
อันนี้เหรอ
นั่นแหละครับ
เฮ้ยปลานิลตัวเป็นโลนี่ตัวเล็กเกิน อ่า เดี๋ยวมาลุ้น เดี๋ยวมาลุ้น
มันมีเบ็ดเกียร์นะ อ่า ถึงสิบมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เบอร์สิบสอง เดี๋ยวดูก่อน ของใครจะหมานกว่ากันเนาะ กี่อัน สอง สี่ หก สิบอัน สี่สาย เอาอีกแปดอีกหกสาย สี่แล้วห้าสาย อุ้ย ถ้าอยู่ลาวเขาก็เอิ้นว่าเบ็ดป่อง รู้จักไหมเบ็ดป่อง
รู้สึกว่าปีใหม่จะทะมัดทะแมงนะ เรื่องทำมาหากินนะ
ใช่
ได้กี่อันละ
ได้ห้าอัน
นี่ของพี่ได้ เห็นไหม มีลูกกระตุ้ม ก็มีเบ็ด
ของพี่ทำทั้งหมดกี่อันนะคะ
สามอัน
พอเหรอ
ลองดูก่อนไง
ของปีใหม่สิบนะ
โหปีใหม่ทำเป็นนี่
ก็เวทปลอม
โอ้ปีใหม่ทำแบบอย่างเซียนเลยทุกคนดูมีเหน็บเหน็บเบ็ดด้านนี้ด้วย สุดยอดสุดยอด นี่ของผม ต้องถ่ายตอนนี้ล็อก เดี๋ยวนี่ มันเห็นไส้เดือน
ไม่เป็นไรค่ะ
ทุกคน ได้ละ อันนี้ไปลงตรงนี้เนาะ
ระวังมือเด้อ
ได้ เดี๋ยวก่อน
อุ๊ยอุ๊ยพี่ดึงมาอย่างนั้นไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพูดก่อนค่อย จับกันที่นี่
แต่เห็นปลาหน่อยลอยอยู่นะพี่น้อง ปลาซิวหน่อย
รอลุ้น
ของพี่จอนเบ็ดสามหลัง ของปีใหม่เบ็ดสิบหลัง แต่ไม่มีไส้เดือน
เอ๊
อันนี้เบ็ดปีใหม่นะพี่นะ สิบหลัง
ไปเอาของปีใหม่ลงมั้ง
ของพี่ก่อนก็ได้ค่ะ อันยังมือจังสิเดือน มา พี่น้อง เบ็ดเฮาเบ็ดไผเบ็ดมันเนาะ ไผสิได้
จะลงไป มาเหยื่อให้ นี่มีอะไรต่อไม่มี อ่า นี่ปุ๊บปุ๊บกินกับตา
หลังที่สอง สามหลัง
เฮ้ยอันนี้น่าจะไปลงฝั่งนู้นอันหนึ่งนะ แล้วก็ไปลอยฝั่งนู้นอันหนึ่งตรงมุมมันอ่ะ
เฮ้ย ระวังมืดนะ
ไม่เมื่อไม่ไม่เล่นแล้ว นี่เหรอเบ็ดปีใหม่
ใช่ค่ะ
ทำไมปีใหม่ใส่ไส้เดือนน้อยจังอ่ะ
มันมีไส้เดือนน้อย พี่หมายว่าเราต้องขุดอีก
มันไม่ค่อยมีดิ เดี๋ยวดูก่อน ว่า ไอ้ที่เราลงไปในวีแววว่าจะเป็นยังไง
มันต้องลงเยอะๆ ระวังหมื่นเด้อ หมื่นเป็นหมื่น เป็นตาได้กินอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
มันรกอ่ะ
โอ้แต่ว่ามีปลา ถ้าเขาสิเอาจริงจังเขาต้องเปียกเลยแล้วนี่พี่น้องเลย พี่หมายว่าพี่ดงไปนี้แล้วพี่ก็โยนลง
เอาเธอนี้ไว้ก่อน
ขั้นโบเปียกบ่ได้กินแล้ว อ้าระวังนะ โอเคค่ะพี่หย่อนหย่อนเบ็ดไว้แถวๆนั้น อ่ะอีกอันนึง
อ่า โยนเลยโยนเลย
แต่น้ำมันก็ใสอยู่เนาะ
มาพี่เองมา มาพี่เอง
อันนี้ปีใหม่ขอโยน
ระวังนะ เฮ้ยโยนแม่น
ได้แล้ว
เย็นนี้ได้กินปลาทอดแน่ ถ้าไปตลาดนัด <laughs> เอาตรงนี้ไปโยนฝั่งนู้นอันหนึ่งเนาะ ตรงนี้อันนี้อ่ะ
มาเดี๋ยวปีใหม่โยนนู่น
แต่พี่อันนี้ไปฝั่งนู้นด้วย
ระวังที่ลื่นด้วย
ไม่มืดล็อก
ระวังลื่นนะ
เดี๋ยวก็คอยดู นี่ระวังเชือกนี่นะ
นี่ก็ นี่ก็เปียก
ระวังเชือกนี่นะ
ฮะ
ระวังเชือก
โอเค
เดี๋ยวนู้นไปไว้ฝั่งนู้นแล้วก็ไปหาน้ำกินแล้วก็ รอก่อน
มันต้องแบบว่ามีขี้กระเดือนเยอะๆก่อน
ลงยัง
ฮะ
ลงยัง
ลงมาค่ะ
ร้อนอ่ะใส่หมวก ใส่หมวกพี่ก็ได้ ถ้าขวดจมไปนี่แสดงว่าตัวใหญ่นะ เดี๋ยวพี่ไปล้าง เดี๋ยวพี่ไปล้างล้างขากันด้วย
โอเค ถ้าเบิ่งพี่น้องว่าสิได้กินปลาอยู่บ่ คือสิมีปลาหลายอยู่หรอก
เนี่ยทุกคน ตอนนี้ยังไม่ได้ปลานะครับแต่ เห็นปลาอยู่ ไม่รู้ว่ากล้องนี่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  นี่นี่นี่ มันกินสาหร่ายเนาะ
มันกินใบบัวเนาะ
ดูดิดูในกล้องดิ ใช่ไหม ใช่ไหม
หืม
ดูในกล้องดิ
โอ้กล้องพี่ชัดเนาะ
มันกินสาหร่ายอยู่ ไปแล้วไปแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็มายามเบ็ด ที่เราใส่กันค้างคืนไว้เนาะ มากับบ่าวแจ็คเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะเป็นคน ไปยกเบ็ดดูว่าเป็นไง เดี๋ยวพี่ไปด้วยไปะลุยดูดิว่าจะได้ปลาเปล่า ปีใหม่ไม่ได้มาครับทุกคนปีใหม่พักอยู่ที่ห้อง ดูดิว่ามันจะมีปลาไปฝากปีใหม่ไหม เดี๋ยว แป๊บนึงพี่ พี่ข้ามไปก่อน เอาไปไง โอ้เอาเหยื่อไปกิน เหยื่อหมดทุกคน เอาวางไว้นั้นก่อนก็ได้ เฮ้ย เราหายไปอันหนึ่งอะตรงเนี้ยแจ็ค
ไม่ ล่นลอยล่นไปแล้ว
เออทุกคนจริงๆแล้วตรงเนี้ยมีมีอันหนึ่ง ที่ลอยกับขวดน้ำไว้จะหายไปแล้ว
โอ้ยเนี่ยต้องอ่าน
อ๋อหล่นไปนู่น
ตอน ย้อน
ไหน นี่ทุกคน ปลา เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ยเนาะ
ครับ
ปลาขึ้นมาแทะ ใบผักบุ้งกินเนี่ยนะ แต่มันไม่กินเบ็ดเราอะ <laughs> เอ้ย
กิน
ระวังเล่น หรือว่าเราใช้เหยื่อไม่ถูก เราเหลืออีกสองสามอันอยู่ฝั่งนู้นปะเดี๋ยวลองไปดู
ขึ้นมา
เอ้าทำไมเชือกขึ้นมาเงี้ย อ๋อมันยาว ดึงเลยงั้นอ่ะ
โละ
เฮ้ย
นี่หน่อย
โอ้เอาเหยื่อไปกินอีก นี่ เหยื่อหมด ตรงนี้
แล้วห้าไม้
ไม่น่าจะได้หรอกมั้ง ถ้ามีปลาแสดงว่าขวดมันอยู่งั้นหรอก เอาละครับ บ่าวแจ็คลงแล้ว
ขาดไปแล้ว
เบ็ดขาด เฮ้ย
อ่าเยอะหมด
เบ็ดขาดเอาขวดขึ้นมาด้วย เดี๋ยวเราจะไม่ทำลายธรรมชาติ ทุกคน เบ็ดขาดครับ นี่ แสดงว่าปลาไหลแน่เลยแจ็ค ไปเดี๋ยวไปดูนู้น ไม่ลึกหรอกวันนั้นพี่ลงไปไม่ลึกหรอก ต้องเปลี่ยนสูตรแล้วมั้งแจ็ค ต้องเอาตะไคร่แล้วมั้ง ไม่ได้ครับ เหยื่อหมดอีกแล้ว
ปลาเหล็กมันน่าจะทอดหมด
อ่าอันนี้เบ็ดอ่าอันนี้เบ็ดปีใหม่ ปลาเล็กเอาเหยื่อเราไปกินหมด ดึงเลยแจ็ค คงติดไม้แหละ เฮ้ยรถติดปลา
ติด
ติดบัวสายบัว
มา
แสดงว่าปลาเล็กมันเอาเหยื่อไปกินหมดเนาะ
ครับ
เหยื่อหมดทุกคน สรุปไม่ได้ปลาครับทุกคน ฟาว <laughs> ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องหาวิธีใหม่ หรือไม่งั้นก็ตลาดนัด <laughs> โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราไปตกปลาเนาะ แต่ก็ไม่ได้ปลา <laughs> แต่ว่าเราก็ได้ไปซื้อปลากินจริงๆนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับทำเล่นๆไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็ยิ้มครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย